ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะคะ เป็นเมืองที่อยู่ในภูมิภาคของตรง Kansai เหมือนกัน ชื่อว่าเมือง Kinosaki Onsen นะคะ เป็นเมืองของบ่อน้ำแร่เนาะ เขาบอกว่าที่เมืองเนี่ยจะมีบ่อน้ำแร่สาธารณะเนี่ย7บ่อ ซึ่งเราคงแช่ไม่หมดหรอก เพราะว่าวันนี้เหมือนจะฝนตกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน คือเรามาจากโอคายาม่านะ แล้วก็กำลังจะต่อรถไฟเพื่อจะไป Kinosaki Onsen นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ I am know about booking ID.
うん、no, no. いい。オッケーオッケー、これで。はい、はい、オッケー。
โอเค โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึง Kinosaki Onsen แล้วนะ แล้วก็ข่าวร้ายก็คือ <laughs> ฝนตก แล้วก็คือตกเยอะด้วย ทีเนี้ยคืนเนี้ยเราจะนอนที่นี่คืนนึง แต่ว่าเราอะอยากจะเดินเที่ยวก่อนใช่ปะ เราก็เลยเอากระเป๋าอะมาฝากไว้ที่ จุดท่องเที่ยว จุด Tourism Information ซึ่งที่เนี่ยเขามี service ที่ส่งกระเป๋าเราไปที่โรงแรมด้วยใบละ200เยนนะ เรามี2ใบก็400เยน ก็เราก็ไปดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากๆ คือเขาจะมีแบบเขียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วว่าเราจะส่งกระเป๋าไหมอะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวเราว่าเราจะรอฝนซาอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปเดินแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอดูกันจ้ะ นี่นะทุกคนตรง Tourist Information น่ะ มันจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีเลย ซึ่งข้างๆก็จะมีเป็นตู้ล็อกเกอร์ มีโซนล็อกเกอร์กับโซน Tourist Information คือใครที่มาเช้าเย็นกลับจะแค่มาฝากของก็มาฝากที่ตู้ล็อกเกอร์ได้นะคะ แล้วก็ที่เนี่ยสัญลักษณ์ของเขาก็คือน้องปูนะ คานิคานิ เราก็ต้องมากินปูนะคะ ก็เดี๋ยวรอฝนซาเดี๋ยวเราออกเดินทางกัน อันนี้นะคะ หลังจากออกมาจากสถานีนะ ก็จะมีแบบเป็นบ่อตรงนี้ เท่าที่เคยอ่านนะ เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นแบบ ก็คือเป็นน้ำแร่ที่เราแช่ แล้วบางคนเขาก็แบบบอกว่า เอ้ย มันกินได้อะไรอย่างนี้นะ นี่นะคะ อีกจุดที่เป็นสัญลักษณ์ของคิโนซากินะคะ ก็คือจะเป็น ชั้นวางรองเท้าเกียร์นะ ซึ่งรองเท้าเกียร์แต่ละคู่อ่ะ มันจะมีชื่อโรงแรมของที่นี่หรือชื่อเรียวกังของที่นี่อยู่นะ ซึ่งเราอ่านไม่ออกหรอก แต่ก็ เป็นสิ่งที่แบบเป็น background ที่เราถ่ายรูปแล้วสวยนะอันนี้
ร้านนั้นน่าจะร้อนอันนั้นน่ะฝนตกทำดาวเดี๋ยวฝนตก
ร้านไหน
นู่นน่ะร้านดำ
วิคุ ไม่รู้เลย ดูไปบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะ เพราะว่า ฝนตกเสียใจมาก ไป ไหน
ใส่โยกาตะแล้วก็คลุมด้วยชุดกันฝนหนึ่งอย่าง
<laughs> โรงแรมน่าจะมีร่มให้ยืมนะ แต่ถ่ายรูปไม่ได้จ้า สวยแต่ถ่ายรูปไม่ได้เพราะว่าฝนตก จะบอกว่าใครที่มาแล้วฝนตกอ่ะ ถ้าไม่มีร่มมาที่สถานีเขามีขายนะ คันละประมาณ 500 เยน แต่เราอ่ะ คือเราอ่ะแพลนเดาว่าน่าอาจจะโดนฝนบางวันอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อเสื้อกันฝนมาจากที่ไทยนะ ก็เลยได้ใช้พอดีเลย แต่ว่ากางร่มน่าจะสวยกว่าเนาะ แต่เราว่ามันก็ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ใส่เสื้อกันฝนก็โอเคอยู่นะ ไป โอ้อันนี้เป็น ร้านไข่ต้มนะ เราก็จะต้องไปซื้อไข่ตรงนู้น แล้วก็เอามาลวกในนี้ แล้วเขาก็จะมีเวลาบอก
กำแพงหรือเปล่า
<laughs> เหมือนอยู่สันกำแพงใช่ปะ บ่อน้ำร้อน เอาไข่มาต้ม อันนี้นะคะ เดินมาเรื่อยๆ เราก็จะมาเจอโรงอาบน้ำหนึ่งที่ จริงๆตลอดทางที่มามันน่าจะมีอยู่อะแต่เราไม่ได้สังเกต ตอนนี้ชื่อ อิชิโนยุบาสนะ ก็บ่ายนี้ถ้าฝนไม่ตกหนักมาก ก็จะได้มาแช่ออนเซ็นนะคะ ไปต่อ อันนี้ก็เป็นบ่อออนเซ็นอีกบ่อนะคะ ก็คาดหวังว่าถ้าเย็นนี้ ฝนไม่ตก เราก็อยากจะมาแช่นะคะ อันนี้
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
กาแฟ
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy.
No, no, no sugar.
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
And
See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life.
นี่นะคะ เราแวะมาทานของหวานที่คิโนซากิสวีทนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกัน มาแล้วจ้า เราสั่งเป็นมัทฉะลาเต้ร้อน แล้วก็มีเป็นพาเฟ่นะคะ มีไอติม แล้วก็เป็น อันนี้วาราบิโมจิ เดี๋ยวมาชิมกันจ้า ร้อน ร้อนมาก วาราบิ ชิมชิมชิม โอ้ช้อนน่ารักมากเลยอ่ะ ไอติมอร่อย ขมขมไม่หวานมาก อันนี้เป็น วาราบิโมจิจ้า อร่อย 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 นี่นะทุกคนเรามาแวะดูพวกร้านของฝากนะ อันเนี้ยถ้าให้เดาอ่ะ มันน่าจะเป็นพวกแบบ ผงน้ำแร่ที่ของบ่อเจ็ดที่ของที่นี่นะคะ ก็ถ้าใครแบบว่า มาแล้วแบบ ไม่สามารถแช่หมดทุกบ่อได้แล้วอยากจะลอง เดาว่าก็คือซื้อกลับไปแช่ที่บ้านได้นะ อันนี้เจ๋งดี โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราอะเช็คอินที่พักเรียบร้อยแล้ว ไปดูรีวิวที่พักอีกคลิปนึงนะคะ แล้วก็เราก็เปลี่ยนเป็นยูกาตะของที่นี่ แล้วก็เรากำลังจะไปออนเซ็นแรก คือตอนนี้ฝนมันตกอะเราก็เลยไปออนเซ็นที่ใกล้ที่พักที่สุด ชื่อว่า มันดารายุออนเซ็นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันแต่ นี่เราใส่มากับ rain boot นะคะ ทางโรงแรมพอเห็นเราแบบกำลังออกมาในวันที่ฝนตกเขาก็วิ่งเอาบูทมาให้ ก็ถามเราว่าเราใส่บูทหรือใส่เกียร์ เราก็เลยเลือกบูทมานะ น่าจะเดินสบายกว่ามั้ง นี่นะคะ อันนี้คือมันดารายุออนเซ็นนะคะ ก็คืออยู่ใกล้ที่พักเรามาก เดินมาประมาณแบบ 50 เมตรก็คือถึงแล้ว ก็อันนี้จะแบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกัน ไปค่ะ เราก็ถอดรองเท้านะคะ เอาไว้ในรถ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็แช่ที่บ่อแรกมันดารายุออนเซ็นเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบ่อถัดไปนะคะ ก็เข้าไปแช่ได้แป๊บเดียวอ่ะ ประมาณ 10 นาทีมันร้อน น้ำร้อนมากเลยอ่ะ แล้วก็แบบเกรงใจคนอื่นเขาแบบ ไม่ค่อยได้ลงอะไรเงี้ย ก็เลยออกมาดีกว่า อยากจะไปลองบ่ออื่นเหมือนกัน แต่มันแบบเรารู้สึกว่าแช่แค่แป๊บเดียวอ่ะ ก็คือหายเมื่อยตัวที่เดินเมื่อวานแบบเมื่อวานปวดขามาก ตรงเนี้ยขาแบบคลายมาก มันดีมาก เราก็จะบอกว่า เปิดโลกมาก <laughs> จริงๆอ่ะ เราเคยแช่ออนเซ็นที่เมืองไทยมาแล้วเนาะ ที่ยูโนโมริออนเซ็น แต่อันนั้นยังไม่เปิดโลกเท่าที่นี่นะ คือที่นี่แบบเปิดโลกจริงๆอะไรเงี้ย ก็ ไม่ต้องเขินเลยอ่ะ ไม่มีใครเขินกัน ไม่มีใครมองกันเลย ก็คือต่างคนต่างแบบดูแลตัวเองไปจ้ะ ไม่สนใจกัน เพราะงั้นน่ะ มาญี่ปุ่นต้องมาแช่ออนเซ็น อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปที่ถัดไปจ้า ไป นี่นะคะทุกคนจริงๆที่เนี่ยเขามีให้สแตมป์ด้วยนะ คือใครที่แบบชอบสะสมอ่ะสามารถสแตมป์ได้ แล้วก็เหมือนเคยอ่านอ่ะเขาบอกว่าถ้าแบบมาครบ7บ่อภายในวันหนึ่งอ่ะมันเหมือนจะได้แบบรางวัลอะไรไม่รู้อ่ะแต่เราคงไม่ครบอยู่แล้วเราเลยไม่สแตมป์แล้วกันเนาะเรามาถึงอีก Onsen แล้ว ชื่อว่า โกโชโนยุ Onsen ที่เนี่ยจะเป็น Onsen ใหญ่อีกแห่งหนึ่งของคิโนซากินะ น่าจะคนเยอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไป โกโชโนยุบาร์นะคะ ไปจ้า ตอนนี้เราก็แช่ที่โกโชโนยุเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาแล้ว ที่เนี่ยเป็นบ่อ outdoor นะคะ แต่ว่าฝนมันตกอ่ะ ก็แต่ว่าเขาก็จะมีแบบหลังคาบางจุดอะไรเงี้ย เราก็เลยแช่ตรงหลังคาอะไรเงี้ย แล้วก็ที่เนี่ยด้วยความที่เป็นที่ใหญ่เนาะเขาก็จะมีแบบ จริงๆอะทุกที่น่าจะมีนะ แต่เมื่อกี้เราไม่ทันมองที่แรกแต่อันนี้มีตู้นม แช่ Onsen เสร็จต้องกินนมกาแฟ ซึ่งเราไม่กินนะจ๊ะ อิ่มมาก หยอดตู้จ้ะ มาแล้ว ได้แล้วจ้า ไป ก็มีเก้าอี้นวดด้วย ซึ่ง 10 นาที 100 เยน ก็คือถ้าอยากนวดก็มานั่งนวดได้นะคะที่นี่ ค่ะทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่หน้าบ่ออิชิโนยุนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแช่กันเป็นบ่อที่3ของวันนี้นะคะ ไปกันจ้าไป ฮัลโหลทุกคน นี่เรายังอยู่คิโนซากินะ ก็วันนี้เราจะเดินทางต่อกันแหละ ก็เลยจะมาปิด Kinosaki Onsen นะคะ แล้วทุกคนวันนี้หิมะตก ถึงจะตกน้อยๆ แต่ก็ตกนะคะ ดีใจอะเมื่อวานฝนตก วันนี้หิมะตก หนาวมากๆ ก็สำหรับเมืองนี้เรารู้สึกว่าเป็นเมืองที่น่ารักน่ารักเมืองนึง แล้วก็ เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับการมาแช่น้ำร้อนจริงๆอะคือแต่ละบ่อก็คือแบบมีความแตกต่างกัน ใครมาโอซาก้าแนะนำให้มาที่นี่นะ คือไม่รู้จะไปที่ไหนอะมาที่นี่ก็ได้ บางคนเขาก็ไปเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ยก็ได้นะ หรือว่ามาค้างก็ดี มาค้างส่วนใหญ่อะเท่าที่ดูเหมือนเขามาค้างแบบ มาตอนบ่ายมาค้างแล้วตอนเช้าก็ไปแช่ต่ออะไรแล้วค่อยออกตอนบ่ายแต่เราออกเช้าเลยนะคะ ถัดมาจากสถานีนะคะอันนี้จะเป็นซาโตโนยุบาร์นะคะ ก็จะเป็นอีก Onsen หนึ่งที่อยู่ที่คิโนซากินะ ซึ่งเมื่อวานวันจันทร์ที่เรามามันปิดนะคะ ส่วนวันนี้เปิดแล้วแหละ แต่ว่าเปิดบ่าย 3เพราะงั้นเราก็เลยจะไม่ได้แช่นะคะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสก็จะมาลองแช่ดูนะคะ นี่เลย งั้นก็สำหรับคิโนซากิน่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย